ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Shot Podcast รวมทุกเรื่องกาแฟในช็อตเดียวครับ และวันนี้เป็นประเด็นที่ทีมงานเนาะได้ list คำถามมาเกี่ยวกับเครื่องชงกาแฟ ซึ่งจะมาถามสดตอบสด
บางคนที่เขาไม่รู้ว่าเครื่องชงมันมีหลายระดับนะ ก็เอาเครื่องหนึ่งหัวเล็กๆอ่ะไปชงแบบสิบยี่สิบแก้วต่อเนื่องจนเครื่องมีปัญหาแล้วก็โทษว่าเฮ้ยทำไมเครื่องมันกระจอกจังเลยเครื่องมันนู่นนี่จังเลยทั้งที่เขาเขาอ่ะอาจจะไม่รู้และใช้ไม่ถูกต้องของเขาอ่ะเลยคิดว่าแบบมานั่งเล่าให้ฟังดีไหมว่าเครื่องอ่ะมันมีกี่ระดับกันเราควรใช้แบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้
โอเค จริงๆต้องบอกว่าเครื่องชงกาแฟมันออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานตามที่เขากำหนดไว้ ฉะนั้นสิ่งที่เราเข้าใจก่อนว่าเราซื้อเครื่องประเภทไหนอ่ะมันควรจะใช้ตามการใช้งานแบบนั้น เช่นเครื่อง Home Use จริงๆ Home Use ก็บอกอยู่แล้ว ใช้ในบ้านนึกออกไหมซึ่งใช้ในบ้านสมาชิกกี่คนครอบครัว
ยี่สิบ
เมียกี่คนเนี่ย
แปด มากสุดสี่คนห้าคนนะ
ห้าคนเต็มที่อามีคุณปู่คุณย่าหกคนเจ็ดคน มันก็คงไม่เกินนี้ ฉะนั้นการออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่เครื่องขนาด Home Use เนี่ยแน่นอนว่าระบบภายในมันไม่ได้มีอะไรที่มันรองรับยอดขายได้เยอะ ปั๊มน้ำนะ เล็กๆ เล็กกว่าปั๊มอัลกา อี พี ไฟว์ อ่ะซึ่งเป็นปั๊มอิตาลีประมาณนี้ ซึ่งถือว่าเล็กนะ อันนี้แบบแค่เนี้ยกระจิ๋งเดียว แล้วปั๊มพวกเนี้ยมันใช้การสั่นหรือ vibration มันจะสั่นเงี้ยโชกเพื่อสร้าง pressure เข้าไป
แรงดันขยับ
แรงดันแล้วปั๊มตัวนิดเดียว boiler เล็กกว่ากำปั้นอาจจะครึ่งกำปั้นนะ
ครั้งหนึ่งต่อแก้วหนึ่งนี่เหรอ
ใช่คือบางบางตัวเนี่ยไม่มีน้ำบรรจุข้างในด้วย ใช้วิธีที่เป็น thermoblock ก็คือดึงน้ำจากแท้งเข้าสู่ตัวเนี้ยหมุนแล้วออกวนให้ร้อน ฉะนั้นเนี่ยเครื่อง home use เหล่านี้ถามว่าจริงๆอ่ะมันใช้ชงกาแฟแล้วทำให้รสชาติมันอร่อยแบบ เหมือนความคาดหวังเหมือนไปกินคาเฟ่ได้ไหมอ่ะซึ่งมันต้องตอบอย่างนี้ว่ามันทำได้ แต่มันทำได้ไม่ดีพอละกัน ซึ่งถ้าเกิดคนมีความรู้ความเข้าใจมากพอก็จะสกัดมันได้ดี แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ commercial ขนาดนั้น ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนมักจะเข้าใจกันว่าโอเค แยกเป็นประเด็นอย่างนี้ก่อนว่า เอาเครื่องขนาดเล็กๆอ่ะมาลองขายก่อนก็ได้ สมมติซื้อมาจากแบบแอปต่างๆเนาะตัวละ สองพัน สามพัน ถามว่าคุณเอามาลองอ่ะได้ไหม คือมันอาจจะเอามาลองได้แหละ แต่ถามว่าคาดหวังกับรสชาติได้ปะ
อืมก็ต้องแลกกันนะ
นึกออกไหมแล้วสมมติเราอยากจะขาย เราเอาเครื่องนี้ไปขาย ลูกค้าโอเค คนที่หนึ่งมา คนที่สองมา คนที่สามมีปัญหา มันทำความร้อนไม่ทัน pressure มันไม่ได้ ลูกค้าก็จะมองว่าเฮ้ยกาแฟแม่งที่นี่ เครื่องก็เล็ก รสชาติก็ไม่ดี แล้วเขาจะมาเป็นครั้งที่สี่ห้าหกไหม บางคนบอกว่าอนาคตค่อยขยับขยาย แต่ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไม่ให้โอกาสถึงครั้งที่สองนะ ครั้งแรกไม่ไม่อร่อยหรือไม่ใช่เขาก็ไม่มาแล้ว อันนี้คือใช้ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งเครื่องที่มันออกแบบมา commercial หมายความว่ามันออกแบบมาให้การใช้งานต่อเนื่อง และผลลัพธ์ทำซ้ำๆได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาออกแบบมาคือ commercial ฉะนั้น home use ควรใช้ที่บ้าน ควรกินเองแล้วก็ อ การเสื่อมการสึกหรอละกัน สองสามพันเงี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ให้ใช้ทนเป็นปีนะ หรือสามปีห้าปีมันไม่สามารถทนได้ขนาดนั้นนะคือพี่อ่ะมีลูกค้าหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยเครื่องพี่ใช้ขายได้ผมซื้อเลยนะบอกพี่ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะมันใช้ขายไม่เหมาะจริงๆเหมือนไอวอรี่อะไรเงี้ยบอกอย่าเอาไปไปลองขายคือผมว่ามันมันไม่ได้ออกแบบมาอย่างนั้นแต่ถามว่ามีลูกค้าหลายคนที่ซื้อไปไปขายมีไหมมีแต่ว่าก็ก็บอกตลอดเราไม่เคยบอกเลยว่าเครื่องเราเหมาะกับ commercial มันเหมาะกับ home use จริงๆแล้วมันออกแบบมาอย่างนี้จริงๆถ้าต้องการจะเปิดร้านกาแฟควรจะเลือกที่เป็นอีก range หนึ่งที่มันเหมาะสมมากกว่า Home Use ก็คือสรุปว่ามันเป็นเครื่องขนาดเล็กๆที่เหมาะกับการใช้งานวันหนึ่งประมาณสักสิบแก้วถึงสิบห้าแก้วปั๊มเล็ก boiler เล็ก ระบบภายในก็ต้องบอกว่าไม่ได้ออกแบบมารองรับการใช้งานหนักๆซึ่งใช้งานหนักๆมีโอกาสที่มันจะพังแล้วก็ เกิดปัญหาว่าทำไมเครื่องไม่ดีเครื่องห่วยจริงๆเครื่องมันไม่ได้ห่วยแต่เราใช้งานผิดประเภท
อ่ะ ถ้าคนเพิ่งเริ่มเข้าวงการกาแฟหรือว่าอยากลองทำกินที่บ้านเนี้ยมีเครื่องแนะนำไหมครับ
เครื่องแนะนำถ้าเป็น home use ของเราเหรอก็จะเป็น Cosmo Ivory อืมราคาประมาณหมื่นหน่อยๆ
ต่อไประดับ mid range ระดับกลาง พอที่ว่าเปิดร้านที่เป็น kiosk ได้
เป็นเครื่องชงกาแฟแบบ starter หน่อยก็ ต้องบอกว่าเรื่องของปั๊มน้ำใหญ่ขึ้นการใช้งานต่อเนื่องทำได้ดีขึ้นเรื่องของ boiler สามารถทำความร้อนได้ได้ดีเก็บน้ำได้เยอะและสำคัญคือฮีเตอร์ใหญ่ ฮีเตอร์คือตัวทำความร้อนไง ถ้าเกิดเป้เอาฮีเตอร์เล็กแล้วมาใช้ต่อเนื่องอ่ะเหมือนมันทำความร้อนไม่ทันอ่ะมันก็ทำให้กาแฟแก้วหลังๆมันมันคุณภาพไม่ดีแต่ตัวที่มัน starter มันหมายความว่าฮีเตอร์การทำความร้อนมันมันใหญ่ขึ้นซึ่งมันเหมาะในการใช้งานมากมากกว่าเดิม Cosmo รุ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ใช่อ่ะ Cosmo Cube อันนี้ก็นับว่าเป็นตัวขนาดเริ่มต้นซึ่งก็จะมี boiler อาจอาจจะเป็น single boiler ก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบแยกระบบคือเป็น dual boiler หรือว่าเป็น multi ซึ่งเอาจริงๆคือถ้าเหมือน Cosmo มันจะไม่ได้เรียกว่า multi นะมันจะเรียกว่าเป็นเป็นระบบของสาม thermo box ซึ่ง thermo box มันก็จะใหญ่ขึ้นคือมันจะไม่ได้มีน้ำเก็บแบบภายในเต็มๆอ่ะแต่มันจะเป็นแบบ thermo box ที่ที่ไซส์ใหญ่ทำความร้อนได้ดีแล้วก็ปั๊มน้ำใหญ่ขึ้นระบบต่างๆท่อเทฟลอนบางจุดเนี่ยที่เป็นพลาสติกจากเครื่อง home use ก็จะเปลี่ยนเป็นทองเหลือง ทองแดงสแตนเลสเหล่านี้เพื่อรองรับการใช้งานที่มันนานขึ้นถ้าโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แก้วต่อวันใช้น้อยกว่านี้ไม่เป็นไรแต่ถามว่าก็ไม่ไม่ควรใช้มากกว่านี้คือถ้าเรารู้สึกว่าเราชงวันหนึ่งแบบเจ็ดสิบแก้วแปดสิบแก้วทุกวันบ่อยๆเนี่ยก็ควรแนะนำว่าควรจะไปซื้อเครื่องที่มันใหญ่กว่านี้ละเพราะว่าคือถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับแต่ว่าในระยะยาวมันไม่ดีเพราะว่าหนึ่งปั๊มพวกนี้มันมีการเสื่อมนะเขาเรียกว่าปั๊มล้า เออจากเดิมแบบไม่แรงดีด
ความรัก
ใช้นานๆไปชงเยอะๆไปมันไม่ได้ออกแบบมันรับจำนวนขนาดนั้นอ่ะมันก็จะมีล้าบ้าง pressure มาไม่ค่อยนิ่งบ้างการ maintenance ก็อาจจะต้องบ่อยขึ้นอะไรเหล่านี้ความเสื่อมของเครื่องมันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นประมาณนั้นอันนี้คือเป็นระดับแบบ starter ละกันส่วนอีกระดับหนึ่งที่มองว่าเป็นระดับเป็นเครื่องเล็กแต่กึ่ง commercial ละกันอย่างเช่น Cosmo เอ็กซ์ วัน
อ่า
อ่า Cosmo เอ็กซ์ วัน เนี่ยจะเป็น boiler แล้วนะ
แบบร้อยแก้วต่อวันยังไหวอยู่
แปดสิบถึงร้อยอันนี้ได้ ก็คือจะเป็นลักษณะของยังมี thermo box ไหมมีอยู่ในการทำความร้อนของกาแฟ แต่ระบบการจ่ายน้ำร้อน ระบบ steam นมก็คือใช้ boiler ใหญ่ขึ้น แปดร้อยซีซีหรือ หนึ่ง ลิตร ปั๊มน้ำจากเดิม หนึ่ง ตัวใส่เป็น สอง ตัวปั๊มน้ำใช้แยกอิสระได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แท้งน้ำใหญ่ขึ้น ระบบภายในออกแบบได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ระบบแบบท่อเทฟลอน คุณภาพของข้อต่ออ่า expression valve ต่างๆ ตัว solenoid อะไรเงี้ย ก็ใช้ของคุณภาพมากขึ้น solenoid เนี่ยมันคือตัวเปิดปิดน้ำเนาะมันจ่ายด้วยไฟฟ้า ซึ่งมันก็จะทำงานผ่านไฟฟ้า แป๊กเปิดปึ๊กปิดอะไรอย่างเงี้ย พอมันเหมาะกับการใช้งานต่อเนื่องเยอะ solenoid มันก็จะออกแบบมาให้มันทนต่อการใช้งานได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ เหมาะกับคนที่เริ่มต้นเปิดร้านแหละ แต่ว่าอาจจะรองรับจำนวนที่มันมากขึ้น
ยังมี kiosk อยู่ไหมหรือว่าคุณมากกว่า kiosk แล้วตอนนี้
kiosk ก็ได้ หรืออาจจะเป็นร้านคาเฟ่ขนาดเล็กก็ได้ ซึ่งข้อดีของเครื่องเหล่านี้บางรุ่นเนาะเหมือน Cosmo เอ็กซ์ วัน เนี่ยจะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยนะ
อ๋อปรับได้
เออคือถ้าเกิดเป็นแบบ starter เลยเหมือน Cosmo Q อ่ะมันจะค่อนข้าง traditional หน่อยก็คือแบบอุณหภูมิ เก้าสิบสี่ องศาปรับไม่ได้ แต่พอเป็น เอ็กซ์ วัน อ่ะมันเป็นเครื่องที่มันแบบตอบโจทย์กับการใช้งานของธุรกิจ มันก็จะออกแบบของการเล่น pre infusion พรมน้ำได้กี่วิอ่าเรื่องของกำหนดอุณหภูมิน้ำกี่องศาประมาณนั้น
โอเคอ่ะไปขั้นต่อไปพี่ผมขั้นต่อไปพี่ผมเรียกว่าอะไรขั้นนี้ commercial ได้ไหม
ขั้นต่อไปก็ commercial ละ
เริ่มเริ่มเป็นสองหัวอย่างนี้
อ่าสองหัว หัวเดียว commercial ก็มีที่แบบไซส์ใหญ่ๆอ่ะซึ่งถามว่าพอเป็น commercial เนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างละ อย่างแรกเนี่ยไอ้สามแบบที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันคือปั๊มที่เรียกว่า vibration ขนาดเล็กกลางใหญ่แยกไปนะ เล็ก home use กลางขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาคือมันใช้งานแบบเหมือนกันแต่คุณภาพในการใช้งานต่างกัน แต่พอมาเป็นเครื่องที่เป็น commercial เนี่ยปั๊มน้ำจะเป็น rotary rotary เนี่ยมันจะเป็นปั๊มขนาดใหญ่มีกระโหลกปั๊ม ซึ่งเวลาที่มันส่งแรงดันมันจะส่งนิ่ง มันจะแบบหมุนและส่งแรงดันมาเป็นแบบสมมติ เก้า บาร์คือ เก้า บาร์ คนน่ะมักจะไม่เข้าใจ เห็นว่า vibration ปั๊มทำได้ สิบห้า บาร์ บางบางที่ก็จะบอกว่าปั๊มน้ำนี่ ยี่สิบ บาร์ คิดว่า ยี่สิบ บาร์เนี่ยมันเยอะแล้วมันดี จริงๆอ่ะมันเยอะเพราะว่ามันเป็นการสั่นแบบนี้ แต่แรงดันพอมันเกิดการสั่นอ่ะ สังเกตแรงดันมันจะมาเป็นช่วงตึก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 แต่พอเป็นโรตารี่ปั๊มอ่ะมันก็จะส่งน้ำแบบ
อ๋อ มันจะเสถียรกว่า
นิ่ง stable มาก รองรับการชงได้ต่อเนื่องเยอะ ซึ่งปกติก็จะเซตบาร์อยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า บาร์ อันนี้คือ standard ทั่วไปการชงกาแฟจริงๆเนี่ยแปดบาร์เก้าบาร์นี่คือมาตรฐานแล้วก็ดีแล้ว หัวชงก้านชงก็ ห้าสิบแปด มิล อันนี้คือเป็น standard แล้วก็เรื่องของ boiler ใหญ่ขึ้น boiler เนี่ยอาจจะประมาณสัก หก ลิตรขึ้นไป หก ลิตรถึง แปด ลิตร อันนี้คือเป็นลักษณะ commercial หรืออาจจะ สิบเอ็ด สิบสอง ลิตรสำหรับ สอง หัวชง แล้วก็สังเกตง่ายๆคือ commercial ปั๊มต้องโรตารี่ ระบบการชงโอเคอาจจะเป็น heat exchange ก็คือแลกเปลี่ยนความร้อน แต่ว่า boiler เนี่ยจะเป็น boiler ใหญ่ละ ประมาณนั้น
อันนี้เหมาะกับร้านที่เป็นคาเฟ่ขนาดกลางถึงใหญ่ก็ได้
กลางหรือใหญ่ก็ได้
มันจำนวนจำกัดมีกี่แก้วต่อวันสี่ร้อยได้ถึงไหมไม่ถึง
คือ maximum ของมันเนี่ยประมาณสัก ห้าร้อย แก้วต่อวัน
ห้าร้อยเลยฮะ
ใช่ สี่ร้อย ห้าร้อย แก้วต่อวัน คือถามว่าอ่าถ้าเป็นรุ่นรุ่นทั่วไปอ่ะ รุ่นที่ไม่มีการควบคุมอุณหภูมิแบบ พี ไอ ดี ซึ่งไอไอ commercial เนี่ยจะแบ่งเป็น commercial แบบพื้นฐานกับ commercial ที่อัปเกรด commercial พื้นฐานเนี่ยก็คือว่าการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยมันจะเป็นแบบเทอร์โมสตัต ซึ่งถ้าอธิบายให้คนเข้าใจง่ายคือมันเป็นการตัดต่ออุณหภูมิอะพออุณหภูมิตก อ่าอุณหภูมิมันสมมติลดลงอย่างเงี้ยมันก็จับเซ็นเซอร์ได้มันก็สั่งให้ต่อไฟ เพื่อ heat น้ำขึ้นมา พอมันถึงอุณหภูมิมันก็ตัดอีก มันจะสวิงอย่างเงี้ยแต่ พี ไอ ดี อ่ะมันเหมือนกับว่ามันเซตไว้เลยว่าอุณหภูมิใน boiler ต้องอยู่ที่ เก้าสิบสี่ องศาเป๊ะ พอมัน drop แค่ ศูนย์จุดสอง มันขึ้นเลย มันรักษาอุณหภูมิได้เสถียรกว่า
ที่เรื่อยๆต่อ
ใช่ ซึ่งไอ้ระบบที่เป็น พี ไอ ดี อ่ะ ข้อดีคือมันชงกาแฟมั่นใจได้เลยว่าแก้วแรกจนถึงแก้วที่ สามร้อย สี่ร้อยอ่ะอุณหภูมินิ่งมาก จะไม่ค่อยมีจุด drop
ก็อยากรู้ว่าความยากของเครื่องมันขึ้นมาเรื่อยๆไหมหรือว่า
ความยากเหรอ การใช้งานมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆดิ
ง่ายๆขึ้นเรื่อยๆครับ
คือการใช้งานที่บอกว่ามีความความใกล้เคียง แต่ว่าบางรุ่นละกันที่เป็นพวกพวก top ขึ้นมา จะออกแบบการใช้งานให้มันเอื้อต่อบาริสต้ามากขึ้น การตั้งน้ำแม่นยำขึ้น อ่า การเข้าโปรแกรมเซตต่างๆเนี่ยทำได้ง่าย คืออาจจะเสียเวลาเซตครั้งแรกแต่ต่อไปมันทำงานได้ได้นิ่ง เหมือนเครื่องชงกาแฟเราทุกวันนี้ถามว่าวันๆนึงทำอะไรบ้าง เราแทบไม่เคยไปยุ่งกับหน้าจอมันเลยเพราะเราเซตไว้หมดแล้ว สิ่งที่ทำคือกดปุ่มอย่างเดียว เอา manual เหรอ เอา auto เหรอ แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย มันใช้งานง่ายมาก ก็เป็นใน range ของเครื่องชงกาแฟที่อาจจะมี boiler มากกว่าหนึ่ง boiler ละ ซึ่ง boiler เนี่ยก็คือหม้อต้มในการชงกาแฟเนาะ หม้อต้มหลักๆที่เราใช้เนี่ย ถ้าเป็น commercial เนาะจะเป็นหนึ่งหม้อ ในหม้อนั้นไม่ได้มีน้ำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อย่าง steam ด้วยครับ
แบ่งเป็นอากาศอยู่ส่วนบนอาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์น้ำ หกสิบเปอร์เซ็นต์เวลาที่เราชงกาแฟเนี่ย มันก็จะมีการดึงน้ำเย็นเข้าไปผ่านท่อแลกเปลี่ยนแล้วออกหัวชง ถ้าเราต้องการน้ำร้อนจากเครื่องมันจะดึงน้ำจากใน boiler ถ้าเราต้องการไอ steam ไอ steam อ่ะ มันก็จะมาไอ steam จากใน boiler ออกมา ซึ่งมันเวลาเปลี่ยนอุณหภูมิหนึ่งครั้ง มันกระทบหมดนึกออกไหมแป้ไปเซตอุณหภูมิ boiler เนี้ยให้อุณหภูมิลดลงมันหมายความว่าแรง steam น้อยลง
อ๋อเพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่เป็น multi boiler หรือ dual boiler มันจะแยกเลยว่าอันนี้คือ coffee boiler นะ boiler สำหรับชงกาแฟ ซึ่งเราจะเซตอุณหภูมิไว้ เก้าสิบสองจุดห้า องศา ไอ steam boiler เราอยาก steam แรงแล้วก็เซตอุณหภูมิสูงได้ แล้วก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆต่างๆ หน้าจอเข้ามา มี shot timer มีการตั้ง pre brewing ส่วนเครื่อง high end ที่มันแบบ high end มากๆ มันก็จะสามารถเล่นเรื่องของ pressure ได้ด้วย pressure คือแรงดัน กาแฟ ที่เราสกัดกันเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าใช้ pressure เดียวแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ดีเสมอไป
อ๋อต้องคุมว่าต้นกลางปลาย
ถูกต้องยิ่งกาแฟพิเศษบางตัวกาแฟที่เป็น special grade อ่ะมันก็จะมีเช่นช่วงแรกสกัดความหวานความเปรี้ยวช่วงท้ายความขมเราต้องการเน้นช่วงไหนต้องการตัดช่วงไหนอุณหภูมิแบบไหนที่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้หรือเรื่องของการจ่ายน้ำหรือเรียกว่า jiggler การจ่ายน้ำออกมาต่อหนึ่งวินาทีกี่ มิลลิลิตร อะไรประมาณนั้นซึ่งมันให้โทนให้ taste ให้รสชาติเนี่ยที่มีความแตกต่างกันบางตัวชงแล้วได้เรื่องของ body บางตัวชงแล้วได้เรื่องของ flavor หรือกลิ่นซึ่งอันนี้มันก็คือเครื่องที่มัน high-end ซึ่งเอาวันนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกถึงแต่ละรุ่นว่ามีฟีเจอร์ยังไงบ้างแต่ตอบคำถามที่เป้สงสัยแล้วกันว่าโอเคเครื่องชงกาแฟที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันแบ่งเป็น range ประมาณนี้แบบกว้างๆแต่มันสามารถเจาะได้เยอะ
เยอะเลย
เช่น commercial สามารถแม่งแยกได้อีก high-end ก็สามารถแยกได้อีกแต่วันนี้ให้เข้าใจง่ายๆว่าการซื้อเครื่องชงกาแฟเราควรซื้อเครื่องชงกาแฟให้เหมาะกับการใช้งาน home use คือ home use ครับไม่ควรเอามาขายแน่นอนว่ามันอาจจะใช้ได้แต่ลูกค้าดีๆหนึ่งคนเนี่ยบางทีจะยอมแลกเหรอเขาอาจจะเป็นลูกค้าที่ดีในอนาคตก็ได้ถ้าเกิดเราทำให้เขาอร่อยตั้งแต่แก้วแรกแต่ถ้าเกิดวันนี้เราฝืนใช้แล้วเขามากินแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็บอกไม่ได้เขาอาจจะกลับมาก็ได้หรืออาจจะไม่กลับมาก็ได้ฉะนั้นผมว่าควรเลือกใช้เครื่องชงกาแฟที่มันเหมาะสมซึ่งการเปิดร้านในระดับเริ่มต้นเนี่ยผมว่าจริงๆไม่ได้ใช้เงินเยอะนะ สองสามหมื่นอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อเครื่องชงกาแฟคุณภาพได้แล้วก็อีกทริคนึงแล้วกันที่อยากจะแนะนำเวลาซื้อเครื่องชงกาแฟหนึ่งเครื่องเนี่ยเวลาเรามีมี capacity หรือจำนวนในใจเนี่ยอาจจะบวกบวกเพิ่มไปหน่อยเช่นแม่บอกว่าอยากจะขายกาแฟหน้าบ้านวันละสักหกสิบแก้วก็ควรจะดูที่มันรองรับได้สัก หกสิบถึงหนึ่งร้อย แก้วไปเลย
เผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อนวันหนึ่งขายดีก็ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่เว้ยแต่ถ้ามันขายน้อยก็ไม่เป็นไรขายน้อยก็ค่อยๆใช้เวลาสะสมไปแต่ถ้าแม่บอกว่าเฮ้ยวันหนึ่งขายหกสิบแก้วห้าสิบแก้วงั้นไปซื้อเครื่องแบบเล็กๆทำได้สี่ห้าสิบแก้วดีกว่าวันหนึ่งกลายเป็นแปดสิบขึ้นมาทำไงวะ
ซื้อสองเครื่องฮะ
เสียเงินสองรอบไงนึกออกไหมมันมันก็กลายเป็นแบบว่าเออซื้อทีเดียวไปเลยแต่ว่าให้มันรองรับในจำนวนที่มันเพิ่มขึ้นอันนี้ดีกว่าครับ
อ่ะสำหรับคนไหนที่สนใจเครื่อง High End นะครับ Windows G มาแล้วครับผมขอบคุณครับ
โอเคอันนี้โฆษณาจริงๆเรามีหลายรุ่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องขนาดเริ่มต้นกลางแล้วก็ใหญ่แล้วก็อย่างที่เบ้บอกเลยตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องชงกาแฟที่ระดับ high-end ครับแล้วก็เป็นแบบ commercial ขึ้นไปเนาะก็มี Vendo G ของเรานั่นเองสามารถติดตามได้ทาง WorldwideCoffee ในทุกช่องทางแล้วกันและวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับกับคนที่เลือกใช้เครื่องชงกาแฟในการเริ่มต้นเปิดร้านกาแฟหรือเลือกเครื่องชงกาแฟใช้ที่บ้านกับ Coffee Shot Podcast แล้วพบกัน อี พี หน้าครับ